สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมเด็กชายภาวินพรฟ้า วันนี้ผมจะมาอธิบายและสอนคณิตศาสตร์ข้อนี้นะครับ ข้อนี้ผมได้มาจากข้อสอบสวชนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรก ข้อนี้มีสองวิธีนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังทั้งสองวิธีเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ อย่างแรกก็ มุมกลมมีสามร้อยหกสิบองศา ตรงนี้เอาไปแล้วสามร้อยยี่สิบองศา ตรงนี้ก็เหลือสี่สิบองศาครับ สี่สิบองศาตรงนี้แย้งกับมุม A มุม A เท่ากับสี่สิบองศาครับ เขาถามว่า A บวก B นะครับ เราได้ A มาแล้วสี่สิบองศา บวกด้วย B ซึ่ง B ก็ให้เราลากอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ลากอย่างนี้ จะมองเห็นว่ายี่สิบ ยี่สิบห้าตรงนี้นะครับ จะแย้งกับมุมตรงนี้ ทำให้มุมตรงนี้เท่ากับยี่สิบห้าองศา พอเราได้ยี่สิบห้าองศาตรงนี้แล้ว มุมภายในสามเหลี่ยมมีหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ เอายี่สิบห้าบวกยี่สิบแล้วเอาไปลบออกจากหนึ่งร้อยแปดสิบครับ ได้เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้า มุมนี้เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ มุมนี้ที่เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าแย้งกับมุมนี้นะครับ มุมนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหมือนกัน แล้วมุมตรงมีหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบด้วยหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้เป็นสี่สิบห้าครับ b เท่ากับสี่สิบห้า เอาสี่สิบไปบวกกับสี่สิบห้าเท่ากับแปดสิบห้าครับ แปดสิบห้าคือคำตอบนะครับ แต่ว่าในข้อข้อนี้มีมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ การลากเส้นครับ ลากเส้น ตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันคือสี่สิบ สี่สิบองศานะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้ว ให้เรากำหนดว่านี่คือ x นะครับ มุมตรงนี้เล็กๆคือ x นะครับ แล้วมุมตรงนี้คือ y นะครับ นั่นหมายความว่า x บวก y เท่ากับสี่สิบครับ เขียนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าสมการนี้จะเอาไว้ใช้แก้สมการต่อไปครับ อ่ะ พอเราได้ x บวก y เท่ากับสี่สิบแล้วนะครับ เราก็มาดูว่า x ตรงนี้มันแย้งกับตรงนี้ด้วยนะครับ มันคือ x แล้วตรงนี้ยี่สิบห้าก็แย้งกับ a ครับ เป็นยี่สิบห้า ดังนั้น a เท่ากับ x บวกด้วยยี่สิบห้าครับ B B ให้สังเกตว่า y แย้งกับมุมนี้ครับ y ตรงนี้ ยี่สิบ แย้งกับมุมนี้ครับเป็น ยี่สิบ ฉะนั้น b เท่ากับ y บวก ยี่สิบ นะครับ นั่นแปลว่า a บวก b เท่ากับ x บวก ยี่สิบห้า บวก y บวก ยี่สิบ นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าบวก ยี่สิบ ได้ สี่สิบห้า ครับ เหลือ x บวก y เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่แหละครับ สี่สิบ ครับ เราไม่ต้องไปหา x หรือ y หลังจากนั้นแล้วเราก็เอามาบวกกันได้เป็น แปดสิบห้า เท่ากันนะครับ ใครถนัดวิธีไหน จะใช้วิธีที่ผมสอนไป อันไหนก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ขอให้คนที่ดูคลิปนี้ได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ